ห้าร้อยบาทครับอนุโมทนาสาธุครับนะให้เลื่อนเป็นพันเอกไวๆนะครับผมนะวันนี้นะ สแกนแล้วเรียบร้อยแล้วนะอนุโมทนาบุญครับเด็กหญิงพรณภาวิทยาคมครับเป็นเจ้าภาพพระป่านะวันนี้หนึ่งหนึ่งกองหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุใส่ถึงไหมลูกอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยเอาใส่ถึงไหมพระป่าครับนะหนึ่งผืนเอานี้ไปลูกเอานี้ไปด้วยนะหยิบนี้ไปด้วยลูกเออไปถือดีๆนะลูกนะเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกครับวันนี้มาร่วมบุญกุศลกันครับให้มีแต่ความสุขความเจริญครับวันนี้นะขอให้คุณหนูเป็นผู้เรียนเก่งนะขอให้หนูเองจงเร่งศึกษานะขอให้สูงรถตนมีราคาขอบคุณหนูจ๋าที่มาทำทานนะให้เป็นคนดีของแม่ของพ่อนะกุศลหนูก่อขอให้สอบผ่านให้ได้เป็นใหญ่เป็นไปนานๆครับหนูน้อยอาถรรพ์มาทานปัจจัยนะให้หนูราบรื่นอย่าขืนข่มจิตนะขอให้ชีวิตและจิตสดใสขอให้คุณหนูเรียนรู้ไวๆครับให้พ่อไม่ได้ชื่นใจหนูเอ๋ยนะวันนี้ร่วมบุญกุศลกันนะครับสร้างบุญบารมีร่วมกันครับอนุโมทนาสาธุนะกับท่านสาธุชนคนใจบุญทุกท่านเลยครับมาร่วมกันนะเป็นเจ้าภาพครับในวันนี้นะพระป่านะครับพระป่าเรียกว่าลอยฟ้าครับนะเชิญทุกท่านเลยนะครับตุงเงินตุงทองและพระป่าสายรุ้งหรือว่ามาร่วมทำบุญพระห่มหลวงพ่อโตนะครับวันนี้ร่วมบุญกุศลกันสร้างบุญบารมีร่วมกันนะครับทุกทุกท่านเลยนะครับวันนี้ศรัทธาสาธุชนคนใจบุญทุกทุกท่านได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วก็เดินเข้ามาที่กองบริการบุญแห่งนี้ได้เลยครับขออนุโมทนาบุญครับนางสาวนะ จิสานีนะครับนางจงกลพัทระ ทิศกุลใช่ไหมครับทิศตระกูลนะครับอันนี้นะครับเป็นเจ้าภาพทิศตระกูลนะเป็นเจ้าภาพถวายพระป่าครับเจ็ดร้อยบาทด้วยกันครับอนุโมทนาสาธุนะครับวันนี้ร่วมบุญกุศลกันนะฮะเป็นเจ้าภาพครับ ก็ได้ นะครับอนุโมทนาสาธุเอาปัจจัยใส่ตู้ได้เลยครับผมหรือว่าสแกนแล้วใช่ไหมอ๋อครับอนุโมทนาสาธุนะครับผมนะขออนุโมทนาบุญครับคุณเอื้อปราณีใช่ไหมครับดอกไม้เทศและครอบครัวครับเป็นเจ้าภาพถวายพระหลวงพ่อโตหนึ่งผืนห้าร้อยบาทครับอนุโมทนาสาธุนะฮะเอาเดินไปนู้นเลยครับผมนะไปเข้าแถวรอตรงนั้นครับนะร่วมบุญครับไปที่นะไปทำพิธีถวายพระห่มครับหลวงพ่อโตนะขออนุโมทนาบุญครับนางสาวสุพรรณีพาลีครับเป็นเจ้าภาพถวายพระพระป่าหลวงพ่อโตหนึ่ง ห้าหนึ่งร้อยบาทครับอนุโมทนาสาธุนะให้มีแต่ความสุขความเจริญครับวันนี้ร่วมบุญกุศลกันครับจะเกิดชาติไหนก็ขอให้รูปสวยนะให้มีแฟนรวยช่วยสร้างช่วยสมกันแล้วกันครับผมนะเอามาร่วมบุญกุศลกันขออนุโมทนาบุญครับนางศรีนางศรีวันนะครับผมนะเอี่ยม เอี่ยมแทนและครอบครัวนะครับเป็นเจ้าภาพถวายพระห่มครับนะหลวงพ่อโตหนึ่งผืนห้าร้อยบาทครับอุทิศให้กับพ่อสังวานเอี่ยมแทนและญาติพี่น้องที่ล่วงลับนะครับก็ขออนุโมทนาบุญครับนะให้มีแต่ความสุขความเจริญครับนะร่วมบุญกุศลกันไปตรงนั้นเลยครับคุณแม่ไปตรงนู้นเลยนะครับผมนะ ไปตรงนู้นเลยครับลูกๆหลานๆพาคุณแม่ไปที่ ทำพิธีห่มผ้าครับนะไปตรงตรงเห็นธงชาติไหมธงชาติไทยนะครับตรง เต็นท์สีขาวนะครับผมนะเชิญครับทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะศรัทธาสาธุชนคนใจบุญทุกท่านครับมาร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับถวายพระห่มหลวงพ่อโตนะครับผืนละห้าร้อยบาทครับทุกท่านครับวันนี้นะมาร่วมบุญกันนะครับนะอนุโมทนาสาธุกับทุกทุกท่านเลยครับวันนี้ศรัทธาสาธุชนเดินเข้ามาแล้วก็มาที่กองบริการบุญครับนะของ วัดอินทรวิหารของเราแห่งนี้ครับเชิญเลยครับนะอาเฮียครับเดินเลยครับมาตรงนี้เลยครับเชิญเลยนะครับผมนะมาเป็นเจ้าภาพถวายพระห่มหลวงพ่อโตครับนะผืนละห้าร้อยบาทครับทุกท่านนะครับร่วมบุญกันนะครับนะถวายพระห่มหลวงพ่อโตหรือว่าจะเอาผืนใหญ่ครับร่วมกันครับวันนี้นะฮะเอาอนุโมทนาสาธุนะครับก็เชิญทุกท่านเลยครับวันนี้ร่วมกันนะครับวันนี้สร้างบุญบารมีร่วมกันนะครับทุกท่านเลยเดินเข้ามาแล้วก็มาที่กองบริการบุญครับมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับไปปิดทองหลวงหลวงพ่อโตนะครับผมนะหรือว่าจะทำบุญกระเบื้องนะฮะทำบุญผ้าป่าลอยฟ้าตุงเงินตุงทองหรือว่าจะเป็นผ้าป่าสายรุ้งนะครับผมนะประจำวันเกิดของเรานะครับก็เชิญคุณไข่แก้วนะฮะขออนุโมทนาบุญคุณไก่แก้วประชุมรักและครอบครัวครับถวายผ้าป่า หลวงพ่อโตหนึ่งกองร้อยบาทอนุโมทนาสาธุเอาปัจจัยใส่ตู้เลยนะลูกนะมาร่วมมากับคุณแม่มาทำบุญนะลูกนะเอาจับเลยครับผมสาธุสาธุเอาเชิญเลยนะครับนะคุณสุภาพสตรีนะนั่งเลยจ้านั่งเลยนะครับวันนี้ร่วมกันถวายพระห่มหลวงพ่อโตนะครับหนึ่งผืนห้าร้อยบาทครับผมเอาเดินเข้ามาเลยครับ ร่วมกันครับอนุโมทนาสาธุเอามากับคุณพ่อเอานั่งด้วยกันเลยครับผมอนุโมทนาสาธุนะ
งานมีถึงวันพรุ่งนี้นะฮะวันที่สิบ
เอาปัจจัยใส่ตู้เลยครับเอาทำบุญ
มีนาพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ
ร่วมกันครับวันนี้นะอนุโมทนาสาธุนั่งเลยจ้าครับ
วันนี้วันรองสุดท้ายนะพรุ่งนี้วันที่สิบมีนาวันอาทิตย์นะวันสุดท้ายนะครับผม
เป็นเจ้าภาพถวายพระห่มหลวงพ่อโตครับหนึ่งผืนผืนละห้าร้อยบาทครับทุกท่านนะฮะเอาเขียนชื่อและนามสกุลครับเอาสองผืนใช่ไหมครับนะเอารอแป๊บนึงนะครับผมนะรอแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะฮะเอาสองผืนเลยนะครับผม
ครับโมทนาบุญร่วมกันนะครับที่วัดอินทรวิหารนะนมัสการงานประจำปีนมัสการหลวงพ่อโตนะครับ
นะครับอนุโมทนาสาธุเอาใส่เลยครับพระห่มนะฮะเอา อะไรเอ่ย อ่าอีกท่านหนึ่งครับอีกท่านหนึ่งกำลังเขียนอยู่
มีวันที่หนึ่งถึงสิบมีนาคมครับผมพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับ
อาจารย์เขียนไม่ทันแล้วครับตอนนี้นะ อาจารย์เขียนไม่ทันแล้วเนี่ยเอาครับผมนะฮะขออนุโมทนาบุญครับคุณดวงแก้วกล้าครับทอดพระป่าครับหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญครับนะวันนี้ร่วมกันนะครับขออนุโมทนาสาธุนะฮะอาจารย์ใจเย็นนะใจเย็นนะครับผมนะฮะ เชิญนะครับทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาร่วมกันขออนุโมทนาสาธุนะครับรวยรวยเหลือเกินครับวันนี้มีแต่ทางในเงินไม่รู้จักสิ้นนะครับให้ท่านขี่รถไอ้ที่มันมีปีกบินนะก็เลิกยามหมิ่นว่าเรามันยากจนขออนุโมทนาบุญครับคุณนรงค์นะที่พรพันธ์ครับทอดพระป่าแล้วก็โตหนึ่งร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญครับลำดับที่สองศูนย์แปดหนึ่งนะครับผมนะคุณนางสาววุฒิพรแย้มขยายและนายนราพันธ์เมืองวงครับเป็นเจ้าภาพถวายพระห่มหลวงพ่อโตหนึ่งผืนห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุนะครับให้เป็นผู้สร้างผู้สมเป็นผู้บุญผู้บารมีกันตลอดไปครับวันนี้อย่ามาร่วมบุญกันนะครับนะก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับทุกท่านเลยนะวันนี้มาร่วมกัน เชิญนะทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาร่วมกันนะครับนะอนุโมทนาบุญเชิญทุกท่านเลยเดินเข้ามาแล้วก็มาที่กองบริการบุญครับนะของวัดอินทรวิหารของเราแห่งนี้นะทุกท่านครับเชิญนะฮะขออนุโมทนาบุญครับนางสาวรัตนาพร เถื่อน เถื่อนเมืองใช่ไหมครับนะเถินขวัญนะเถินขวัญเป็นเจ้าภาพนะครับถวายพระองค์หลวงพ่อโตหนึ่งผืนห้าร้อยบาทครับอนุโมทนาสาธุนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับผู้ใจบุญไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนครับวันนี้นะได้ได้เจอคู่แน่ๆครับวันนี้นะฮะนะก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับจะเกิดชาติไหนก็ขอให้รูปสวยให้มีแฟนรวยช่วยสร้างช่วยสมกันแล้วกันนะครับผมนะอนุโมทนาสาธุครับขออนุโมทนานายกิตติศักดิ์ครับนะแก้วคุณทิพย์ทอดพระป่าครับนะร่วมบุญครับหนึ่งร้อยบาทครับแล้วก็ขออนุโมทนาบุญครับคุณศักดาครับอ่า อ่า อ่าคุณศักดา พวงบุญพลใช่ไหมครับนะมาร่วมทำบุญพระป่าหลวงพ่อโตนะครับนะ ผ้าผ้าห่มนะหลวงพ่อโตหนึ่งผืนห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุไปนู้นเลยครับผมไปนู้นเลยนะฮะไปเห็นธงชาติไหมครับเห็นธงชาติไหมขออนุโมทนาบุญครับคุณทิพพาดานะครับกล้าอาสาครับเป็นเจ้าภาพผ้าห่มหลวงพ่อโตสองผืนครับผมนะหนึ่งพันบาทครับอนุโมทนาสาธุนะครับวันนี้ให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญไปที่เห็นธงชาตินะครับผมเห็นธงชาติไหมไปที่ธงชาติครับนะพระคุณเจ้านั่งอยู่ไปเข้าแถวรอเลยครับนะทำพิธีห่มผ้าหลวงพ่อโตนะครับทุกท่านนะร่วมบุญกุศลกันครับในวันนี้ขออนุโมทนาบุญนะทุกท่านเดินเข้ามาเลยทุกท่านนะวันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุนะทุกท่านและร่วมกันครับในวันนี้นะเกิดมาเป็นคนไทยท่านเอ๋ยจำไว้หมั่นทำบุญใส่บาตรแล้ววันโกนวันพระอย่าให้ขาดนะฮะทำบุญใส่บาตรในทุกๆวันเราตั้งใจให้ดีครับวันนี้มาทานทันทีที่ถูกใจฉัน ไอ้นันพบสุขพลันในท่านชื่ออะไรนะเราเป็นคนไทยต้องใจกุศลขอให้รวยล้นในคนมาทานใหม่นะทำบุญใส่บาตรไม่ขาดคนไทยนะมาเกิดชาติใหม่จะได้สบายนะฮะเอามาท่านมาเข้ามาช่วยกันวันนี้ไม่ต้องอายฉันเอามากันมากหลายนะอย่าไปมองดูพระเดี๋ยวพระท่านจะอายนะมองโฆษกไว้แต่คนเดียวก็พอนะฮะนะเอาเชิญนะทุกท่านเลยนะครับผมนะมาร่วมบุญกุศลกันมาสร้างบุญบารมีร่วมกันนะครับเอามองเอาไว้นะนะครับผมนะฮะอนุโมทนาบุญครับก็กระเซ้าเย้าแหย่กันได้นะครับผมนะขำๆนะอนุโมทนาสาธุนะครับขออนุโมทนาบุญครับคุณมยุรีอัมพันธ์นะขุมทองแล้วก็คุณงามตา ช่วยบุญชูช่วยบุญชุมนะครับเป็นเจ้าภาพถวายพระองค์หลวงพ่อโตหนึ่งผืนนะครับห้าร้อยบาทอนุโมทนาสาธุเอาปัจจัยใส่ตู้เลยนะครับผมนะปัจจัยใส่ตู้ได้เลยครับทุกท่านครับอนุโมทนาสาธุนะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญครับผมนะอาจจะเกิดชาติไหนก็ให้รูปสวยครับให้มีแฟนรวยช่วยสร้างช่วยสมนะให้รวยเงินทองไม่เข้าของไหลลงนะอย่าได้ตรอมตรมไม่ขมขื่นดวงใจนะอย่าเจอรัก